และนี่ก็โฉมหน้าว่าวหลาใบที่บังเอียดจะมาลองวันนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรปีกกิ่ว ส่วนนี้เป็นสูตรปีกมน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิ่วกับมนอันไหนจะพุ่งเร็วและสูงกว่าและก็ชันกว่านะครับ น่าจะได้สัก 1,000 องศา โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดสำหรับ EP นี้บังเอียดจะมาลองว่าวหลาใบ ซึ่งเป็นตัวที่ไม่ได้เรื่อง แต่มันเป็นสูตรของบังเอียดเอง และก็ตัวได้เรื่องอีกตัวหนึ่งที่เป็นสูตรของบังเอียดเหมือนกัน มันเป็นสองสูตรนะครับว่าวหลาใบของบังเอียดบังเอียดอยากจะลองว่าสูตรไหนมันจะพุ่งดีและขึ้นสูงกว่ากันนะครับผม และก็บังเอียดมาคนเดียววันนี้ ก็จะทำการลองคนเดียว แต่ก็ไม่รู้มันจะเป็นผลสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวบังเอียดจะมัดมันไว้ตรงนี้ แล้วก็ไปบนฝั่งปลาหนู บังเอียดจะวิ่งไปบนฝั่งปลาหนู เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ว่าวตัวนู้นก็ลอยลิ่วๆแล้วนะครับ มันก็มีลมข้างล่างแต่ข้างบนไม่น่าจะมี แต่ว่าเราก็น่าจะลองได้ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยทุกคน แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตาม กดติดตามให้บังเอียดด้วยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย และนี่ก็โฉมหน้าว่าวหลาใบที่บังเอียดจะมาลองวันนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรปีกกิ่ว ส่วนนี้เป็นสูตรปีกมน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิ่วกับมนอันไหนจะพุ่งเร็วและสูงกว่าและก็ชันกว่านะครับ น่าจะได้สัก 1,000 องศา โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เดี๋ยวบังเอียดจะทำการลองตัวนี้ก่อน ตัวสีเหลือง ซึ่งมันน่าจะพุ่งดี เดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่าลมพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันไปฝั่งไหน น่าจะมาฝั่งนี้แหละ โอเค เดี๋ยวบังเอียดจะดึงมาฝั่งนี้ ก็ปล่อยน้องๆดู หนึ่ง สอง สาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลมไม่ค่อยมีนะครับ แต่บอกเลยว่าตัวนี้สุดจัด ตัวนู้นซึ่งขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันทุกคนว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ บอกเลยว่ามีโอกาสลองแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าลมไม่มีก็มันน่าจะตกออกมาพังนะครับ บังเอียดต้องไปติดดาดใหม่ เพราะว่ากระดาษเมื่อวานมันโดนฝนมันก็เลยไม่แข็งแรงนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันเลย สรุปนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถไปได้ เพราะว่ามันหักนะครับผม มันไม่มีลมแล้วก็มันตกลงมากระแทก สรุปว่าไฟเบอร์นี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ก้านเหนาจะดีกว่านะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บังเอียดขอกลับบ้านก่อน เพราะว่าหิวน้ำแล้วก็จะเป็นลมแล้ว แดดมันร้อนมากเลยทุกคนดู โอเค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ใช่ กดแชร์ อย่าลืม Subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้า ตรงนี้นะครับก่อนเลยครับ